มีการตั้งคำถามว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำอะไร เทวดาตอบว่า เราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ พญานาคตอบว่า บวชสิ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะบวช เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริง แต่บวชไม่ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวช แต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์ไปนิพพานได้ แสนประเสริฐ สัตว์เดรัจฉานตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะไม่เบียดเบียน หรือทำให้ใครเดือดร้อนอีกแล้ว เป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก มีแต่อันตรายรอบตัวทุกวินาที คิดอะไรทำอะไรที่เป็นกุศลไม่ได้เลย ได้แต่ใช้กรรมไปวันๆเท่านั้น เป็นมนุษย์มีสมอง มีปัญญา เราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ สอนตัวเอง ไม่ให้ทำอะไรผิดพลาด ที่จะทำให้ต้องมาเกิดเป็นสัตว์อีก เปรตตอบว่า เราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียด ไม่อยากมีปากเท่ารูเข็ม มีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะไม่ขอทำบาปอีกเลย จะสร้างแต่กุศล จะได้ไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหย อดอดอยากอยากทนทุกข์ทรมานแบบนี้ สัตว์นรกในอเวจีตอบว่า เราเข็ดแล้ว นรกมันร้อน มันโหดร้าย มีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุราย แต่ละวินาทีที่ผ่านไป ช่างเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แสนสาหัส ขอโอกาสให้ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกสักครั้งเถิด เราจะไม่มีวันทำอกุศลกรรมใดๆอีกเลย เราเข็ดแล้วจริงๆ เราจำได้ไหมว่าเราพูดอะไรไว้บ้าง ถ้าไม่ทำตามที่พูดไว้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม อย่างนี้นะ โทษสถานเบาที่สุดแล้วนะ ขอบอก